Run that bitch up like a track meet, mm. Run that bitch up like a track meet, mm. Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your bed and then we gon' put it to rest, we go click clap.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม NOBI S นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest Man กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรหัสที่มีชื่อว่า NOBI S นะครับ ไม่ใช่ NOBIS นะ NOBI S นะครับผม ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เนาะ ตัวแรกก็เป็นบอลทองเนาะ ตัวที่สองก็อาชูล่านะ ตัวที่สามก็ฟูบุกินะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กเนาะ ตัวที่ห้าไม่ใช่หน้ากากหวานนะครับ ผมใส่เล่นๆมาเนาะ ตัวที่ห้าก็จะเป็นราชาทะเลเนาะครับ คอจะใช้เป็นของเด็กเนาะ ประมาณนี้เลย ก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวหล่อของเรานะครับ กาโร่นั่นเอง ก็ทีมก็จะตัวแรกก็จะให้เด็กเปิดก่อนเนาะ ติดบทขยี้ แล้วก็ทำ critical เนาะ เพื่อเอาพลัง ตัวที่สองก็เป็นกาโร่เปิดต่อนะ เพื่อ buff กระดูกหักเนาะ สีทอง ตัวที่สามก็จะเป็นฟูบุกิเนาะ ทำ damage ให้ฝั่งเลือดเขาแบบไล่เหลือไล่หล่อเนาะ แต่ยังไม่ตาย ตัวที่สี่ก็แบบปิดฉากเนาะ ถ้าปิดฉากไม่ได้ก็มีอยู่สองอย่างคือเราตายเองกับเราไม่ตายเนาะ ตัวที่ห้าก็จะเป็นราชาทะเลเนาะ เอาวะเอามาไว้เคลียร์แถวหน้าเนาะ เวลาบอลทองเคลียร์แถวหลังได้ ตัวที่หกก็จะเป็นอาชูล่าคาบุโตะ เอาไว้เคลียร์เหมือนกันเนาะ ยืนสองตัวนี้เอาไว้ยืนแท้งกับเคลียร์แถวหน้าเนาะ ตัวถึกๆ เอ่อฟูบุกิของผมก็ มันก็ยังปั้นไม่สุดเนาะ เพราะว่าทักษะผมไม่ได้ปลดแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ว่าผมจะปั้นทัดเนาะ ทัดผมสามดาวเมื่อไหร่ผมก็จะไอ้นั้นเลยนะครับ ทัดผมสามดาวเมื่อไหร่ผมก็จะไปใส่ทีมเลยเนาะ แล้วก็รีฟูบุกิทิ้งเนาะ จากนั้นก็ ของก็ตั้งแต่บอลทองเลย บอลทองก็จะใส่เป็นเซตอัศวินเนาะ ความไวไม่ค่อยมีนะ มีอยู่สองชิ้นเอง ถ้าเป็นเซตอัศวิน แล้วก็ต่อมาก็อาชูล่าผมก็จะเน้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่ได้ใส่เป็นเซตเนาะ ถ้าใส่เป็นเซตได้ก็จะดี เน้นเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ ราชาทะเลก็จะเน้นเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ แต่จะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ ฟูบุกิของผมก็จะเน้นเป็น ไม่ได้ใส่เป็นเซตเนาะ แต่เน้นเป็น เอช พี สอง โจมตีสอง แล้วก็เน้นส่วนหลักจะเน้นเป็นความไวเนาะ เด็กก็จะเน้นเป็นความไวเลยเนาะ แต่ใส่เซตนักบวชนะครับ กาโร่ผมก็จะเน้นเป็นไม่ได้ใส่เป็นเซตเนาะ แต่เน้นเป็นความไว เน้นเป็นความไวแล้วก็จะเน้นโจมตีด้วย ตามนี้เลยนะครับ พลังตอนนี้ก็จะ ถ้าทีมตอนนี้ก็จะอยู่ที่สามแสนสี่ ตอนนี้ก็รหัสนี้ก็น่า มีอะไรมั่ง อันดับก็อยู่ที่สี่ พลังทีมหลักก็จะอยู่ที่สามแสนสามล้านห้าเนาะ อันดับปลดด่านก็อยู่ที่สี่สิบสาม ตัวละครสุดเก่งของผมก็จะเป็นบอลทองนะครับ โกลเด้นบอล อยู่อันดับที่สี่สิบนะครับ กิลก็อมยิ้มนะครับ เป็น อยู่กิลอันดับหนึ่งเนาะ รหัสนี้มีตัวอะไรมั่ง ก็จะมี เอส เอส อาร์ ประมาณ กี่ตัววะ หนึ่ง สอง สาม รหัสนี้ก็จะมี เอส เอส อาร์ ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ สิบเอ็ด ตัว มีประมาณนี้เลย ไอตัว เอส เอส อาร์ ที่ยังไม่มีก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นตัวดำสองตัว สามตัว สี่ตัว ตัวดำสี่ตัวนะครับ ก็จะมีพี่ดักชาย เมลสกัด ตัวพวกนี้ยังไม่ค่อยมีเนาะ ตัวดำห้าตัว เออ ใช่ ตัวดำห้าตัวยังไม่มีนะครับ ลานประลองก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าเนาะ เพิ่งโดนตีตกมาจากสามสี่เมื่อกี้ เดี๋ยวผมค่อยไปคลองคืนแล้วกันเนาะ แล้วก็อารีนาสุดยอดก็ อันนี้ก็เคยขึ้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ไอดีนี้ ตอนนี้ก็ตกลงมาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ตกลงมาที่ สี่สิบแปดแล้วเนาะ ดวลเรียวไทม์ ไอดีนี้ก็จะ แต้มอยู่ประมาณ พันหกมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิด เอ้ย พัน ใช่ พันหก ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนก็ ประมาณนี้เลย ไม่ค่อยไกลเนาะ เพราะว่าอัพไม่เยอะเนาะ ส่วนมากจะกดสิบเล่มแล้วมันจะชอบพลาดเป็นสีแดงอะ ห้องวิจัยก็จะมี คอจีนอตเวลสามเนาะ แล้วก็หน้ากากหวาน คอหน้ากากหวานถึงเวลสี่แล้ว คอยูเงงเวลสามอยู่ ขาดอันนี้ชิ้นเดียวนะครับ จะปลดเวลสี่เลย แล้วก็คอราชาเวลสี่มีแล้วเนาะ ไอดีนี้ มีคอเด็กเวลสี่ด้วยนะครับ รวมพลังทั้งหมดที่บวกให้ทีมเนาะก็ประมาณห้าแสนนะ ของก็จะมีประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แล้วก็มี ภาพเนาะ ก็จะปลดไปไม่เยอะเนาะ แต่ก็มาไกลอยู่ มีประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็ไม่ได้ปลดเยอะถึงขั้นแบบเวอร์วังเนาะ มันก็พออยู่ได้เนาะ เราก็แบบตามเซิร์ฟเวอร์ทันอยู่ แล้วก็ไม่มี เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ฟึบ นี่มันเพิ่งรีเนาะ อัญเชิญหน่อยแล้วกัน ตัวไหนดี ตัวนี้ อืม เอาจีนอนมา แม็กสายฟ้า กาโมชิ นี่กาโมชิมา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ด่านฮีโร่เอ็กปีศาจก็ถึงด่านที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ เป็นวันวันพฤหัสเนาะ ผมอยู่อันดับที่ยี่สิบ เอ้ย ด่านที่ยี่สิบเจ็ดสิ โอ้ ด่านนี้ก็ยังไม่ผ่านเนาะ อีกแค่ปลายเล็บมันก็จะผ่านแต่มันไม่ผ่าน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รหัสนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ NOBI S กันด้วยนะครับ เราจะเติบโตไปพร้อมกันนะครับ ขอบคุณนะผม Let's go.
On vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you. And it's